สวัสดีค่ะ ช่วงที่หลายคนต้องอยู่บ้าน แล้วรู้สึกไม่สดชื่น มีอาการปวดเมื่อย วันนี้ idea Meesopha ก็มี 3 วิธีที่จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้มาให้ได้ลองทำกันค่ะ มาเริ่มกันที่การนวดฝ่าเท้าด้วยลูกแก้ว เท้าเป็นจุดศูนย์รวมของระบบต่างๆ การนวดฝ่าเท้าจะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี ลดอาการชาที่เท้า และช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ ก่อนอื่นก็หาถาดหรือกล่องสำหรับใส่ลูกแก้ว ความกว้างไม่น้อยกว่า 50 เซนติเมตร ใช้ลูกแก้วประมาณ 100 ลูก นำลูกแก้วใส่กล่องหรือภาชนะที่เตรียมไว้ ถ้าไม่อยากให้เสียงดังก็ใช้ผ้ารองที่พื้นภาชนะค่ะ จากนั้นจะนั่งโซฟาหรือนั่งบนเก้าอี้ที่ไม่มีล้อ แล้ววางเท้าลงบนลูกแก้ว นวดเท้าโดยสลับเท้าขึ้นลง และสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่ 2 สำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยนิ้วมือ จากการใช้สมาร์ทโฟนนานๆ แนะนำให้ใช้ลูกบอลยาง ซึ่งลูกบอลนี้จะมีระดับความแข็งที่แตกต่างกันไปค่ะ ทุกครั้งที่รู้สึกปวดเมื่อย ก็บีบลูกบอลเล่นไปเรื่อยๆค่ะ และวิธีผ่อนคลายสุดท้าย เมื่อมีอาการปวดหัว หรือรู้สึกไม่สดชื่น แนะนำให้ใช้หมอนฟักทอง และใส่น้ำแข็งก้อนลงไป จากนั้นนำมาประคบที่หัว หรือคอบ่าไหล่สักพัก อาการก็จะดีขึ้นค่ะ และข้อดีของการใช้หมอนฟักทองประคบบริเวณหัว จะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ 3 วิธีที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สะดวกวิธีไหนก็ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ